ม
พี่นายก็มีงานต้องทำเนาะไม่ใช่งานเยอะนะ ไม่เห็นมาแล้ว
ไม่ต้องเห็นแม่หรอก
ซื้อไม่ได้ไม่ใช่นวดแต่น่าซื้อ
อืมไอเราก็ฟีโน่ดิอ๋อฟีโน่ใส่ผมน่าจะมีอยู่มั้งแต่หอมจริง
นี่เหลืออยู่ไหมอ่ะ หนูใช้เยอะมากอ่ะ
จริงเหรอ
หนูใช้ที่บ้านแบบหนูใช้แบบเป็นสิบอันหนูคนไปอเมริกา
หนูคนรวยไง
ไม่แต่มันหายากอันเนี้ย
อืม อืม จำใช้ดีจริงนะครับขายบ่อยขายบ่อยก็เอามา ส่งผมเด็กช่างเห็นปะ ผมยาวแล้วต้องลองยาวกว่านี้นิดนึง มีแต่สกูปปี้ใช้ก่อนได้ปะ
พี่กัน
อ๋อก็จะเอาฟีโน่มีสกูปปี้
สามีรู้จัก
อืม เรามีบางอย่างอย่างเงี้ย
มีหนึ่ง
อืม
นี่
พี่เต็มกระบาลเต็มหน้าแล้ว
ฉีดเอาแล้ว
เปิดเพลงยังไงอ่ะ
ไม่ต้องหรอกจ้องจ้องหน้าก็พอแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์เปิดเพลงให้ก่อน
ได้
งั้นเดี๋ยวเงียบเนาะ
อดแน็กอีกทีนะ
แต่เมื่อกี้น้องสาวรีวิวนะว่าเป็นเหมือนเด็กแรกเกิด
คิดถึงคิดถึง เห็นเขาข้างหลังก็ดีใจแล้ว
สามวันหลังน่าซื้อของที่แม่ง่ายมากเลย
ของกิน
ชอบขนมอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เยลลี่ครับ
เยลลี่เหรอ
เดี๋ยวกลับมารอบหน้าจะซื้อขนมที่นู่นมาฝาก
เยลลี่จากอเมริกา
ใช่ครับเยลลี่สีม่วงสีแดง
ที่เขาไม่ยอมเกิดที่จริงหรอกเพราะเขา
ใช่
เขามีเท่าไหร่นะเขาแพ้
อืม
น่าจะเก้ากินหรือเปล่า
ก็เอ็มวีพีเยอะ
เขาชอบ เอ บี ซี เยอะมาก
ไม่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 มีเลย
เยอะ
ไม่มี
เห็นเขาไปกับโมนาเปล่า
เห็น
เห็นเปล่า
นี่ก็คือฝัน
เฮ้ยมีคน ซี ซี ที วี เราอ่ะ
ไปกับโมนาสาว
เนี่ยวันวันก่อนเห็นมาส่องสาวคนหนึ่งอยู่นะสาวผมขาวผมยาวสาวผมทอง
ใคร
ใคร ใคร คนที่หน้าคล้ายๆแบล็คพิงค์นะครับ โอ้ดูดิ
จำจำ
อ๋อนั่นแอบดู
ผมผมผมอ่ะผมจำไม่ได้ไงผมไปแอบดูใครบ้าง
เอาเอาเอา ดูเยอะดิ
ผมไม่ปฏิเสธ ปฏิเสธไม่ได้
เนี่ย
ไหนถามพี่เขาว่ามีเพลงอะไรชอบฟัง
ชอบฟังเพลงอะไร
อุ้ยไม่ได้เพลงที่พี่เขาชอบฟังเราเกิดไม่ทัน
ลอง
ได้ลูกพี่
ลูกพี่มาเร็ว
my my new uh user
อันนี้ร้องเพลงเก่งครับ
ไอ้ที่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันชื่อดีนี่นะคะ
สวัสดีครับลูกพี่
เขาร้อง
สวัสดีค่ะ
ได้หนึ่งร้อยเก้าเพลง
หนึ่งร้อยเก้าเพลงจะไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่คนไทย
อ๋อ
โอ้
คนไทย
ไม่หรอก
เออไม่ใช่หรอกหน้าก็รู้มั้ง
ไม่ไทย
อืม
ลูกพี่
ใช่
นี่แหละคนนี้แหละ
ร้องเพลงไทยได้ร้อยเก้าเพลงแล้วเหรอ
ใช่
ข้างๆกันลูก
ไม่ยุ้ยสวัสดีครับ
นะคะ
ยุ้ย
너무
ไอ้นี่
ใช่
ด้วย
Miss you?
Miss you miss you too.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแน็กทำไมทำไมยุ้ยมา
와,나 락 해.
ทำไมยุ้ยมาสายตาเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
หน้าแดงด้วยครับพี่
มันยุ้ยมาสายตาเปลี่ยนเลยนะ
น่ารักครับไม่ปฏิเสธครับ
โอเคนะโอเคชัดเจน ดีมากครับ น่ารัก
응?
ชาลีเซยุ้ยน่ารัก
ยุยน่ารักใช่ยุยยุยน่ารักน่ารักเออเลคุณหมู
อร่อยอร่อย
อ้าวเป็นตัวมัดอยู่
คุณหมูยุยคุณหมู
คุณหมู
ใช่
อะไรมันหมายถึงครับอยู่นะ
กินเกินไป
อ๋อ กินเยอะ
โอ้
กินเยอะเยอะเยอะเกินไป
กินเยอะ ก็เลยเป็นคุณหมู
no ทุกวัน
อืม
ไอ้คุณบู
ไม่เราคุยได้ไงต้องคุยแบบ
อืม
มาดู
왜, 왜, 왜 서럽 어?
ไปกรรมกร กรรมกร
ไม่ไม่เป็นไร
กรรมกร
อยู่บ้านตัวเอง
응?
หมูยุ้ย อ๋อ หมูยุ้ย สวัสดีพี่ทุกคนน้องๆดีๆด้วยนะครับ แล้วก็
ขึ้นเยอะเลยด้วย
ไม่เห็นจะอ้วนตรงไหนเลย ขอมีขอ เปิดเปิดเสื้อได้ไหมครับ เปิดเสื้อได้ไหม
ช่องน้องดิง
ยาก
นิดเดียว